เชลซีบ้าง
เฮ้ยบอลเปลี่ยนโค้ชเหมือนกัน
เปลี่ยนโค้ชเหมือนกันแต่ก็ดีขึ้นแต่ดีดีขึ้นโดยที่เอาจริงผมยังชอบมาเลสกาอยู่
แล้วดีขึ้นอ่ะ
มันมีแท็กติกบางอย่างที่มันแน่นอยู่ แต่มันจัดตัวพิเรนกว่า
อ่า
มาเลสกาอันนี้มันจัดตัวเข้าแก๊ปกว่า จัดตัวเป็นผู้เป็นคนมากกว่า
ทำไมแล้วทำไมพี่ไม่ชอบอ่ะเพราะอะไร
คือมันมันยังวัดอะไรไม่ได้ไงมันยังใหม่อยู่มันยังใหม่อยู่
หรอ
แต่ที่แน่ๆที่มันดีกว่าเดิมแน่ๆคือ
อืม
เจอทีมที่ต่ำกว่าทีมที่หรือว่าทีมที่มันเล็กกว่า น่าจะชนะได้หมดแล้ว
ถ้าพี่อยากอยากรู้ผมอยากรู้วิธีการเล่นเนี่ยเปลี่ยนไปไหม
น่าจะเก็บได้หมดแล้ว วิธีการเล่นคล้ายๆเดิมนะ แต่มันก็คือฟุตบอลสมัยใหม่ มันจะมีอะไรคือมันจะเป็นแผนที่ซ้อนแผนอีกที
อืม
เกมบุกก็จะปรับเป็นอีกแผนหนึ่งพอเกมรับก็จะลงอีกแผนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่อยู่แล้ว
ครับ
แต่ผมแค่รู้สึกว่าเชลซียุคไอโรซีเนียคือเหมือนมันเก็บทีมเล็กได้ แต่ก็เจอทีมใหญ่ยังไม่ชนะเลยนะ อีก สิบสี่ นัดที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องเจอทีมเล็กกว่าเยอะกว่าอยู่แล้ว
เออ
อ่า
อ่าตรงนี้แหละมันจะเป็นข้อดี
แต่ว่าเปลี่ยนมากี่นัดแล้วเนี่ยพี่
หกเจ็ดนัดแล้วมั้ง
หกเจ็ดนัดในพรีเมียร์ลีกเนี่ยยังไม่แพ้ไหม
ก็ชนะซะเยอะ ส่วนมากนะแพ้แค่แมนซิตี้
ฮะ
ในในลีกคือยังไม่แพ้แพ้แมนซิตี้
ในบอลถ้วยบอลถ้วย
ใช่ปะ
ใช่ไหมแต่ว่าบอลถ้วยไปแพ้อาร์เซนอล
บอลถ้วยแพ้อาร์เซนอลอาร์เซนอลสอง
อ๋ออ่า
ล่าสุด
นัดเลย
อ่าอ่า
อ่าคาราบาวครับก็ก่อนแข่งก็มีคนจากเชลซีปากแซบซะด้วยกานาโชเขาบอกว่าขนาดทีมอย่างแมนยูยังชนะอาร์เซนอลได้เลยแล้วเชลซีจะไม่ชนะได้อย่างไรเป็นไงล่ะ
เรียบร้อยไม่ได้ลง
เรียบร้อย
ดูนะต่อไปหน่อยเจอใคร
เออ เจอวูฟก็น่าจะเก็บได้แต่วูฟหลังๆก็ดีขึ้นนะเออหลังก็ดีขึ้นนะเออแต่เชลซีเวลาไปเยือนวูฟน่าจะไม่มีปัญหา
ไปเยือนนะไปเยือนนะ เอาเหรอ
เออเจอลีดนี่
ทีม
ทีมข่มกัน
โอ้คิว
เออ
คมกันอยู่
ไม่หนักนะ
คิวค่อนข้างสบายนะไม่หนัก
นี่คิวไม่หนักนะ
ไม่หนักเนาะ
ไม่หนัก
คิวไม่หนักเลยแล้วก็กลางสัปดาห์ก็ไม่เหมือนแมนยูแล้วไม่มีแล้วเพราะว่าเข้ารอบไปแล้ว
หนักตรงลิเวอร์พูลนี่แหละกูว่า
เออ ก็ถือว่าตอนนี้ตอนนี้แต้มอ่ะห่างกันถ้าแมนยูกับเชล
เสียว
อย่างละแต้มเลย
ซีน่าจะอย่างละแต้มเนาะ